ลดได้สบายๆนะครับลดได้เยอะแล้วก็ปัญหาลดความอ้วนที่ยากเนี่ยก็ประสบความสำเร็จ
อื ม ครับทีนี้เนี่ยบางคนบอกว่าปัญหาความอ้วนแต่ละคนเนี่ยอย่างที่
ครับ
ได้บอกเอาไว้ว่าแต่ละคนอ้วนไม่เหมือนกันอ้วนมากอ้วนน้อยลดยากบ้างง่ายบ้างยากแบบก็มีหลายระดับนะครับยากปานกลางยากมากที่สุดนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แล้วแต่ละคนเนี่ยต้องได้รับคอร์สในการดูแลแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ
แตกต่างกันแตกต่างกันนะครับคือการดูแลเรื่องของความอ้วนเนี่ยผมชอบเปรียบเทียบเหมือนคนเป็นหวัด
ครับ
นะครับคนเป็นหวัดเนี่ยก็จะมีอาการมีน้ำมูกบ้างนะครับบางคนมีไอ
อืม อา ครับ
บางคนมีเจ็บคอบางคนมีตัวร้อนบางคนมีหมดเลย
อืมครับ โอ้โฮ
นะฮะเวลาเราไปหาหมอเนี่ย
ครับ
ก็ต้องดูว่าเราจะให้ยาอะไร เป็นหวัดน้ำมูก
อ๋อ ครับ
ลดน้ำมูกซะ
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าแบบเอ๊ะเราเจ็บคอแต่เรามีแต่กินยาลดน้ำมูก
อื
เจ็บคอก็ไม่หายนะครับอ้วนก็เหมือนกัน
ม ครับ
นะครับเราอ้วนเพราะว่าเรากินเยอะ หรือเราอ้วนเพราะว่าวัยเราถึงเป็นคุณแม่มีบุตรหรือโยโย่มานะครับหรือจะลดเฉพาะส่วน
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็จะต้องใช้สูตรสารอาหารที่แตกต่างกันไป
อ๋อครับ
นะครับอย่างตอนนี้ที่เรานำเข้ามาเนี่ย น่าจะเหมาะกับคนไทยละเพราะนั้นเถอะนะฮะก็จะมีอยู่4สูตรนะครับก็จะมีสูตรหมายเลข 1 นะครับ
อืม ครับ อะส่วนหมายเลข1 เป็นยังไงบ้าง
อันนี้เนี่ยจะเหมาะเลยสำหรับท่านที่พอวัยเลข3เลข4 คุณแม่มีบุตรนะครับกลุ่มนี้เนี่ยระบบควบคุมความอ้วนหรือเมตาบอลิซึมต่ำลงที่เราพูดถึงเมื่อกี้นี้
ครับ อืม ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะไปปรับเรื่องของขบวนการควบคุมความอ้วนเนี่ยเมตาบอลิซึมตรงนี้
อืม
ให้ดีขึ้น
อ๋อครับ
นะเราอาจจะเรียกว่าเป็นสูตรลดย้อนวัย
ครับ
นะครับให้กลับไป fit firm เหมือนสาวๆนะฮะระบบการควบคุมความอ้วนกลับมาทำงานได้ดีเหมือนสาวๆนะครับ
โอ้โฮดีเลย ครับ
ส่วนสูตร3เนี่ยอันนี้จะเหมาะกับท่านที่อ้วนเพราะว่ากินเยอะ
ครับ
กินจุบจิบแต่ไม่อยากอด
ครับ
นะฮะยังกินได้เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้เนี่ย
อืม
เขาก็จะทำให้อาหารที่กินเกินเนี่ยไม่กลายไปเป็นไขมันสะสม
อ๋อ
ยังกินได้อยู่
ครับ
นะครับ ส่วนที่เป็นไขมันสะสมแล้วเก็บไว้แล้วนะฮะตุนไว้
ครับ ครับ อา
ดึงออกมาใช้ซะแทนอาหาร
ให้เป็นประโยชน์โอ้ดีมากเลย
นะฮะ พอเขาใช้สูตร3ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้สึกเขากินน้อยลงโดยธรรมชาติ
ครับ ครับ
โดยที่ตัวเองเนี่ยยังมีสารอาหารครบถ้วนอยู่
ครับ
ก็จะไม่โทรมลดและรูปร่างดีทรุดทรงดีนะครับ
ครับ ครับสูตร 3เนี่ยต้องเป็นคนที่อ้วนมากไหมครับหรือไม่จำเป็นครับ
คนที่อ้วนมากเนี่ยก็จะลดได้เร็ว
ครับ
นะครับอย่างเมื่อกี้ที่ผมยกตัวอย่างคุณหมิงเนี่ย
อ๋อ
นะอ้วนเพราะว่ากินเนี่ยโอ้ยสูตรนี้เขาลดได้เร็วเลย
ครับ ครับ
นะฮะสัปดาห์แรกได้ตั้ง4โลของคุณหมิง
ครับ สัปดาห์แรก 4โลเลย
ใช่ครับอันนี้ถือว่าแบบ
ครับ
ของ ฮอลีวูดทริมมิ่งโปรแกรมเนี่ยกรณีนี้ถือว่าลดง่ายที่สุดนะฮะ
คือได้ผลด้วย
ใช่ครับ
ครับ
นะครับส่วนท่านที่แบบใจร้อนอยากลดเยอะๆลดเร็วๆเหมือนพวกนางแบบ
อา ครับ อา
อาทิตย์หน้าจะขึ้นแคทวอล์ก
โอ้โฮไม่ทันแล้วทำยังไงดี
จะทำยังไงกับพุง
อ้าวนั่นน่ะสิครับโอ้โฮ
สะโพกนะครับอันนี้ก็แนะนำเป็นสูตรหมายเลข 5 นะครับสูตรหมายเลข5เนี่ยเมืองนอกเขาบอกว่า
หมายเลข 5 ครับ
มันจะเป็นสูตรที่ใหม่ล่าสุดเลย นะประสิทธิภาพจะเทียบเท่าพวกผลิตภัณฑ์ตามคลินิกเลย
อ๋อครับ อืมครับ
นะครับแต่ว่าไม่มีผลข้างเคียงไม่ทำให้ใจสั่นหงุดหงิด
ครับ
กดสมองกระตุ้นหัวใจไม่มี
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านที่แบบว่าอยากจะลดโดยที่ไม่หงุดหงิดนะครับป้องกันไม่ให้อ้วนใหม่
อืม ค ครับ
เหมาะกับพวกสาวนักธุรกิจนะครับพวก working woman ทั้งหลายก็แนะนำสูตร
อืม ครับ
7 ด้วย
อ๋อ
นะครับเขาจะไปปรับเรื่องของ glycemic index ที่พูดถึงเมื่อกี้
อ๋อ
ให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็แต่ละสูตรเนี่ยก็สามารถใช้ผสมผสานกันได้
ครับ อืมครับ
ถ้าไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ย จะใช้สูตรไหน
ครับ
โทรมาปรึกษากันก่อนได้
ครับโอ้โฮนะต้องบอกว่าเรียกว่าครอบคลุมทุกสาเหตุความอ้วนเลยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าเห็นทราบมาว่ามีดารานางแบบเนี่ยทดลองใช้สูตรนี้ดูแล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างแต่ละคนใช้สูตรไหนยังไงบ้างครับ
นะครับ ครับก็ตอนนี้จัดว่าฮิตในหมู่ดารานางแบบนะฮะใช้กันทั้งกองถ่ายเลยมั้งฮะ
ครับ โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ครับอย่างวันนี้เนี่ยเราก็จะมี
อามีใครบ้าง
VTR มาให้ดูนะครับก็จะมีปัญหาความอ้วนที่แตกต่างกันไปเลยอย่างคุณบีตอนแรกที่เขาพูดถึงว่าเขาอยู่ดีก็อ้วนเองเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีสูตรมีโปรแกรมเคล็ดลับของเขา
ครับ อืม ครับ อ๋อ
นะครับเป็นสูตรลดย้อนวัย
โอ้โฮดีเลย
นะอย่างคุณหมิงที่บอกว่าลดได้เยอะๆลดได้เร็วๆ
ครับ
ก็จะมีโปรแกรมเขาเรียกว่าลดได้ไม่ต้องอด
อื
นะครับหรืออย่างคุณลูกหมีรัศมี
ม ครับ
นางแบบอินเตอร์เนี่ยนะฮะ
โอ้โฮ
อันนี้ก็จะมีสูตรว่าเอ๊ะจะทำยังไง3วัน5วันพุงต้องแบน
รู้จักเลย อา
นะครับแล้วก็
ครับ
อีกท่านหนึ่งที่เรามี VTR ให้ดูก็จะเป็นคุณแอมศิลปภา
อ๋อ
เป็นดารานักธุรกิจตอนนี้
คุณแอมด้วย
จัดงานอีเวนต์ทำงานกับดารานางแบบอ้วนไม่ได้เขาจะมีสูตรในการควบคุมความอ้วนของเขาโดยที่ไม่หงุดหงิดทำงานได้ปกติ
ครับ อ๋อ ครับ
เดี๋ยวเราไปชม VTR กัน
โอ้โฮไปชมกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเชิญครับ
ครับ
หมิงก็จะรู้ตัวนะคะว่าหมิงเนี่ยจะสามารถอ้วนได้มากเลยละค่ะจากอาหารที่ชอบนะคะแล้วก็อาหารที่ทานจุกจิกค่ะแต่ว่าก็อดไม่ได้ค่ะเพราะว่าบางทีเวลาทำงานหนักนะคะก็อยากจะพักผ่อนในการทานอาหารที่ทำให้เรามีความสุขนะคะถึงแม้ว่าบางทีไม่ได้ออกกำลังกายก็ตามค่ะก็เลยทำให้อ้วนขึ้นมาเลยค่ะพอหมิงได้ใช้ ฮอลีวูดทริมมิ่งโปรแกรม นะคะก็ต้องขอบอกว่าประทับใจมากเลยค่ะเพราะว่าหมิงไม่ต้องอดอาหารอีกต่อไปแล้วนะคะสามารถทานอาหารทุกอย่างที่หมิงชอบได้อย่างตามความต้องการเลยแล้วค่ะแถมสัปดาห์แรกนะคะเห็นผลอย่างชัดเจนเลยค่ะแล้วก็ดึงเอาไขมันที่สะสมออกมาใช้แทนอาหารที่ทานเข้าไปอีกด้วยนะคะต้องขอบอกว่าสัปดาห์แรกเนี่ยหมิงลดไปถึง4กิโลกรัมด้วยกันนะคะโปรแกรมที่หมิงใช้นะคะนั่นก็คือสูตร3ร่วมกับสูตร5ค่ะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าสูตร3เนี่ยนะคะจะสามารถผอมได้โดยไม่ต้องอดค่ะส่วนสูตร5นะคะจะทำให้ลดอย่างรวดเร็วเลยละค่ะ
หมีจะกังวลเรื่องพุงสะโพกต้นแขนต้นขามากค่ะเวลาที่รับงานเดินแบบนะคะ เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวไม่ถึงสัปดาห์ค่ะ โชคดีที่เพื่อนนางแบบที่ฮอลลีวูดแนะนำเคล็ดลับสูตรผอมเร่งด่วนให้ลูกหมีนะคะ เพียงแค่สัปดาห์เดียว ต้นแขนต้นขาสะโพกก็แบนราบ fit and firm เลยล่ะค่ะ
แอมคิดว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องเคยลดความอ้วนกันทั้งนั้นนะคะ และทุกคนก็คงจะมีประสบการณ์เหมือนแอมที่จะหงุดหงิดระหว่างที่พยายามลดความอ้วนอยู่ ฮอลีวูดทริมมิ่งโปรแกรมช่วยแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ เห็นผลเร็วตั้งแต่สัปดาห์แรก เราจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ไม่รู้สึกหงุดหงิดเลย ในเดือนแรกที่ใช้แอมสามารถลดได้สบายๆ 4 กิโลเลยล่ะค่ะ
โอ้โฮคุณหมอครับเห็นผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้แล้วหลายคนสงสัยนะครับบอกว่าต้องแพงแน่ๆเลยอย่างงี้คนไทยเราๆอย่างธรรมดาๆอย่างเนี้ยครับมนุษย์เงินเดือนธรรมดาพนักงานบริษัทพ่อค้าแม่ขายอยากจะใช้สูตรนี้บ้างจะเข้าถึงได้ง่ายไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม ก็อยากจะเรียนนะฮะว่าเรามีคอร์สเนี่ยที่เหมาะกับคนไทยนะครับแล้วก็ราคาไทยๆเลยล่ะนะครับ
ครับ อืม
บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหนำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะครับดารานางแบบใช้กันระดับฮอลลีวูดเลยนะฮะบ้านเราก็แบบดาราใช้กันน่าจะแพง
ครับ อา
ก็อยากจะเรียนว่าโทรเข้ามาปรึกษากันก่อน
ครับ
นะครับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะ
ไม่โอ้คุณผู้ชมฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าคุณผู้ชมที่กำลังมองหาวิธีในการที่จะดูแลน้ำหนักวันนี้นะครับไม่ได้แพงอย่างที่คิดแต่ว่าที่สำคัญได้ผลนะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เน้นย้ำเลยนะครับว่าเคล็ดลับการลดความอ้วนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่แค่2อย่าง
ครับ ครับ
อันแรกนะครับหาสาเหตุให้เจอก่อน นะครับแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ตรงกับสาเหตุความอ้วนของเรานะครับ
อ๋อ อืม
อันที่2เนี่ยให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัย
ครับ
นะครับจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของโยโย่ทีหลังนะครับ
ครับ
อย่างของ ฮอลีวูดทริมมิ่งโปรแกรม เนี่ยนอกจากอย.ไทยรับรองนะครับ
อ๋อมีอย.รับรองแล้ว
ทาง Texas Department of Health เนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
ก็รับรองด้วย
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าได้ผลแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ
เรียกว่ารับรองกัน2รับประกัน2ชั้น2ระดับเลยนะฮะมั่นใจขนาดนี้คุณผู้ชมจะเข้าถึงผลิตภัณฑ์นี้ได้ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับผมก็สามารถโทรมาได้นะครับที่หมายเลข 02 832 0832 นะครับ 02 832 0832 นะครับถ้าท่านที่ชมรายการนี้อยู่นะครับโทรเข้ามาเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์ให้ฟรีเลยนะครับว่า
ครับวิเคราะห์ให้ฟรี
สาเหตุความอ้วนเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็พิจารณาว่าเอ๊ะสูตรสารอาหารที่เหมาะสมของแต่ละท่านเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ
อา อื เอาล่ะครับคุณผู้ชมต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับผมย้ำหมายเลขโทรศัพท์ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ02832 0832 02832 0832นะครับอย่างที่บอกกันเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะดูแลในเรื่องของน้ำหนักวันนี้สามารถเข้าถึงได้ง่ายๆแล้วนะครับเพียงแค่กดมาตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผมได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราเป็นพิเศษในวันนี้ที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกันกับเราในรายการนะครับเภสัชกรถนัดฉันจรัสวิชัยนะครับที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการจากฮอลีวูดทริมมิ่งโปรแกรมนั่นเองนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ฮอลีวูดทริมมิ่งโปรแกรม ดูแลหุ่นสวยสไตล์คนดังระดับโลก